สวัสดีค่ะ ออยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออยมีรถมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของเจ้า City Car นะคะ ลูกค้าก็เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ City นะคะ 1.5 SV ปี 2014 ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ตัวท็อปเลยนะคะ ปี 14 เลขไมล์นะคะ ก็น้อยมากๆเลยนะคะ รถใช้งานไปแล้ว 6 ปีนะคะ แต่ไมล์ยังอยู่ที่ 100,000 กิโลอยู่เลยค่ะ คันนี้นะคะราคาตั้งอยู่ที่ 390,000 บาท 99,000 บาทค่ะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ก็สามารถจัดเต็มหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวออยพาลูกค้านะคะ ชมรถรอบๆคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะคะ แล้วก็สภาพรถโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยค่ะ ค่ะเราได้ชมรถรอบๆคันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้า เจ้า City คันดำคันนี้ออยว่าสภาพดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็โดนใจสุดๆนะคะ คันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ พร้อมขับฟรี 60 วันได้เลยทันทีค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะบอกว่าใช้เงินออกรถน้อยมากๆนะคะ จ่ายแค่เพียงประกันชั้น1ลูกค้าออกรถได้เลยค่ะยังไงสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เราจะแปะลิงก์นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line เอาไว้ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับเจ้า City ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามีสีดำคันนี้นะคะ เพียงคันเดียวเท่านั้น ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักไลน์เข้ามาได้เลย โชว์รูมออยนะคะ ตั้งอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 นะคะ ติดแบงก์กรุงศรีนะคะ ยังไงสนใจนะคะ เข้ามาชมรถขอ location ก่อนได้นะคะ ยังไงวันนี้นะคะออยนะคะ ขอจบการนำเสนอเจ้า Honda City ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจออยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ